แต่โชคดีเนาะที่คำถามที่เขาถามมันก็เป็นคำถามที่เราเรียนอยู่แล้วป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ก็
ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ก็เลยตอบได้ไปแบบ
เออ
ก็เลยตอบได้ไปแบบ
เออ อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์นี้จะเจาะข้อมูลนะคะของ อาร์ เจ ก็คือ Royal Jordanian นะคะ และโค้ชก็มีสองลูกศิษย์คนสวยคนเก่งนะคะอ่ะให้เขาแนะนำตัวกันเลย ไล่มาตามความดึกดำบรรพ์ของคลาสเรียน
พี่เดียก่อน
ค่ะ ได้ค่ะเดียนะคะวิงสิบสี่ค่ะสิบสี่สิบสี่ใช่
วิ่งวิ่งสิบสี่
อยู่มา ใช่ค่ะอยู่มานาน
วิ่งสิบสี่นี่คือเรียนกับโค้ชมานานเท่าไหร่สารภาพมาเร็ว
ห้าหกปีแล้วค่ะน่าจะหกหกปีเนาะเพราะหนูจอย อาร์ เจ ตอนสองพันสิบห้าค่ะแล้วเรียน
อ
เออ
ก่อนหน้านั้นื
ม
คือเรียนกับโค้ชแล้วก็ติดปีกสายแรกคือสายการบิน
ซิตี้ซิตี้แอร์เวย์ค่ะ
อ่าเนาะเสร็จแล้วก็มาติดปีกอาเจ
ใช่ แล้วก็มา ใช่ค่ะ
อ่าล่ะมาน้องไม้อ่ะไหนให้น้องไม้แนะนำตัว
ค่ะสวัสดีค่ะ ไมไมวิงห้าสิบแปดค่ะ
เย่วิ่งห้าสิบแปดเรียนกับโค้ชไปเมื่อไหร่นะ
ก็ ก็นานอยู่ ก็นานอยู่ ก็ประมาณสามสี่ปีแล้วมั้งคะโค้ชถึงไหมคะ
โอ้อาจจะถึงอาจจะถึงเนาะสามสี่ปี
ประมาณ ใช่ประมาณสามสี่ปี
อยากรู้เรื่องอะไรนะพิมพ์มาถามกันได้เลยเพราะว่าอาเจค่อนข้างจะไม่ค่อยมีข้อมูลเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
น้อยมาก
เนาะ process การสัมภาษณ์นะน้องน้ำเพชรบอกว่าอยากรู้ process การสัมภาษณ์ได้รู้แน่นอนนะคะของ ของเดียก่อนเลยละกันเดียสัมภาษณ์ของอาเจไปเมื่อห้าหกปีที่แล้วป่ะ
สองพันสิบห้าค่ะ
อ๋อสองพันสิบห้า
เจ็ดแล้วเนาะเจ็ดปีละ
พี่เดียจำได้ไหม
ห้า จำไม่ค่อยได้คือ
พี่ไอจำ
แต่ทุกอย่างมันเร็วมากค่ะตอน อาร์ เจ ของรุ่นเดียคือเร็วมาก
หรอ
เข้าไปก็คือเขาให้ส่งอีเมลแล้วก็
อืม
จะได้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นอีเมลกลับมาเนาะว่าเราจะได้สัมภาษณ์วันไหน
อืม
ค่ะแล้วก็ให้เราไปที่โรงแรมถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นก็จะเป็นเซ็นทาราลาดพร้าว
อืม
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
เข้าไปก็จะมีกรรมการอยู่สามสี่ท่านนะคะ แล้วเขาก็จะถามคำถามด้วยความที่ตอนนั้นได้เป็น
อืม
ex crew แล้ว เพราะว่าตอนนั้นได้อยู่ซิตี้ เออแต่ว่าก็ก็แจ้งเขาไปตรงๆว่าตอนนั้นน่ะเราแค่
อ่า
โอ เจ ที หนึ่ง flight เพิ่ง train เสร็จยังไม่เคยบินอย่างเงี้ยค่ะคำถามที่เขาถามก็เลยจะไม่ได้แบบเป็นคำถามที่ลงรายละเอียดมาก
อ่า
ก็จะถามทั่วไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่า
อืม
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเพื่อนคนที่เคยเป็น ex crew คนอื่นๆนะเขาก็จะถามเกี่ยวกับ safety บ้างเหมือนกันนะคะ
อืม
อืม
โอเคอย่างตอนของเดียค่ะที่บอกบอกว่ากรรมการสามสี่คนน่ะกรรมการเป็นกรรมการแบบเอ่อสายตรงจากของสายการบินเลยไหมหรือว่าผ่านเอเจนซี่
ใช่ ค่ะ เป็นกรรมการสายตรงค่ะ ก็จะมีหัวหน้าหัวหน้าลูกเรือด้วย
อ่า
แล้วก็จะเป็นคนที่เป็นมาจากทาง เอช อาร์ คืออันนี้มารู้ที่หลังนะ เพราะว่าพอไปแล้วถึงจะรู้ว่าใครเป็นใครอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
อืม
อืมแล้วกรรมการเป็นยังไงบ้างตอนรอบเดียกรรมการแบบไหม
อืม
กรรมการ
ไหมดุไหมยังไง
ไม่ดุนะคะ กรรมการใจดีมาก เขาค่อนข้าง nice คือจริงๆต้องบอกว่าที่จอร์แดนนะคะที่สายเราอ่ะเขาจะค่อนข้างแบบ
อืม
ชอบคนไทยคือคนไทยรุ่นพี่ที่เขาอยู่คือชื่อเสียงเขาดีมาเนาะแบบ
อ๋อ เหรอ
เป็นคนขยันคนไทยคืออยู่ที่ไหนคนไทยเราก็แบบดูเป็นคนยิ้มน่ารักทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะชอบใช่เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบใจดี
จริง จริง จริงต้องขอบคุณ เนาะขอบคุณแอร์ไทยแบบแอร์คือแอร์คนไทยอ่ะไปอยู่ที่ไหนก็คือสร้างชื่อเสียงได้หมดเลยเนาะในทุกสายเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
น่ารักมาก
เขาเลยอยู่กันมานานรุ่นพี่คือบางคนอยู่มายี่สิบกว่าปีอย่างเงี้ยค่ะอืม้
เนาะ โอ
ใช่
มาเสียเอาตอนเดียไปอยู่เนี่ยแหละ
ก็อาจจะใช่อาจจะพูดเสียงดังๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพอคือรุ่นเดียค่ะรับไปเนาะประมาณสองสองรุ่นนะคะประมาณสามสิบน่าจะประมาณสามสิบกว่าคนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นอีกสักประมาณปีหนึ่งก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นอีกสักสองปีมั้งก็จะเป็นรุ่นน้องไม้แล้วค่ะ
อืม อ๋อ
อืม ช่วงนั้นจะมีแค่
แล้วก็รุ่นหนูเป็นรุ่นล่าสุดใช่
ใช่
ใช่รุ่นของไมค์คือล่าสุดที่รับ ไป เลยพอจะเป็น process ล่าสุดที่อาเจมารับที่เมืองไทยเนาะ
ใช่ หาข้อมูลไม่ได้เลย
หาข้อมูลไม่ได้เลยเอ็นดู
มาก
งั้นงั้นน้องๆที่ทุกคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะโชคดีมากที่วันนี้เราจะมีข้อมูลแบบเจาะลึกเลยนะคะเนาะของ อา เจ หนึ่งในสายการบินที่หาข้อมูลยากมากๆ คนคือแบบไม่รู้แม้กระทั่งว่า อา เจ อ่ะเป็นสายว่าแบบ base ที่เมืองไทยหรือว่าต้องไป base ที่ประเทศอื่นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะยาก
ใช่ค่ะ <laughs>
เมื่อกี้นะเดียคุณอ่าพี่เดียบอกแล้วนะคะว่าเป็นสัมภาษณ์นะแล้วก็กรรมการก็เป็นคนของจากเอ่อจาก อา เจ โดยตรงเลยก็คือเป็นคนจอร์แดนเนาะซึ่งคนจอร์แดนเขาก็จะค่อนข้าง nice อยู่แล้วเนาะก็คำถามคือของของเดียถามสัมภาษณ์นานไหมตอนของเดีย
แต่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะเขาก็
ใช่เขาส่ง
อ่า
จะถามถามไปเรื่อยเลยอะค่ะเหมือนชวนคุยมากกว่าเราจะไม่
มา
เงิน
ได้รู้สึกว่าแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกก็เกรงบ้างแต่ว่าพอคุยไปคุยมาก็เหมือนแบบเหมือนชวนคุยอะค่ะ
อ่า
ก็ก็ก็คือแบบไม่ไม่ก็กลายเป็นไม่ตื่นเต้นไม่อะไรอะไร
อืม อ๋อเขาแบบตรวจแบบตรวจผิวตรวจแบบอะไรแบบตรวจรอยแผลเป็นแบบ
โอเคอยู่
อืม
เคร่งเหมือนกาตาร์ไหม
ไม่ค่ะคร่าวๆเลย ใช่
คร่าวๆเลยเนาะอ๋อ
ใช่แล้วก็แต่แต่ว่ามีให้วัดให้ยืนให้ไปยืนลองยืนดูว่าส่วนสูงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้แบบมีโชว์แขนโชว์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่ไม่ได้
อื ม
อ๋อ
ขนาดนั้น
อ่าดีงามนะคะ อันนี้เป็น process ของพี่เดียนะคะเออนะซึ่งเป็นรุ่นแบบสองรุ่นก่อนหน้านี้นะ งั้นเดี๋ยวเรามาฟัง process ของน้องไมค์กันนะคะ เป็น process ล่าสุดของปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมไมค์ปีสุดท้ายที่อาเจมารับ
ใช่ค่ะ
เออ process เป็นไงบ้าง
ของไมค์ก็ ค่ะคล้ายคล้ายๆพี่เดียเลยค่ะแต่ว่าเออของไมค์กรรมการที่ที่สัมตอน final ค่ะจะมีแค่ของไมค์โดนคนเดียวแต่ว่าเพื่อนเพื่อนบางคนมีโดนสองคนเหมือนกันค่ะกรรมการสองคน ใช่รอบแรกก็ของไมค์ได้อินไว้เป็นโทรศัพท์ค่ะอันนี้ไม่ไม่แน่ใจทำไมถึงได้เป็นโทรศัพท์แต่ว่าเขาโทรมาแล้วก็ถามว่าเราสะดวกอ่ามาสัมภาษณ์วันพรุ่งนี้ไหมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไมค์ก็โอเคตกลงไปค่ะแล้วก็ไปตามเวลาที่เขานัดก็จะเป็น
อืม
pre-screen ก่อนค่ะก็จะไปยื่นเอกสารเรซูเม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วัดส่วนสูงอ่าเอื้อมแตะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูหนูไม่ได้วัดเขาไม่ให้หนูวัด
อ่า
สูง
<laughs>
อ้าว
อยู่แล้ว
เพราะว่าสูง
<laughs> ไม่สูงไงไม่สูงเท่าไหร่ไม่สูงเท่าไหร่บอกเพื่อน
ร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะพอเขาเห็นหนูเขาบอกว่าโอเค you fine แล้วก็แบบให้ออกไปเลย <laughs> หนูก็ตกใจโอ๊ยทำไมอะทำไมไล่ฉัน <laughs> อ๋อสูงแล้วเขาเห็นแล้วก็เลยออกใช่แค่เนี้ยแล้วเขาก็ถามเอ่อนิดหน่อยค่ะว่าแบบอืมทำไมอยากเป็น cabin crew อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วก็ให้ออกไปนั่งรอด้านนอกค่ะ
อ่า อืม อืม
เสร็จแล้วก็ค่ะ
วันวันที่ไมค์ไปสัมภาษณ์อะค่ะเขาเขาเรียกคนไปเยอะไหมคะ
อืมรอบรอบเวลาของหนูไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะโค้ชมันจะสัมตรงเนี่ยค่ะโค้ชล็อบบี้ชั้นหนึ่งที่ที่ตรงข้ามห้องอาหารนะคะ
อืม อื
ห้องนั้นนะคะโค้ชแล้วก็ตรงที่นั่งรอด้านหน้าล็อบบี้คนเต็มตรงนั้นเท่านี้ค่ะไม่ไม่เยอะมาก
ม อ่าไม่ได้เยอะมากเนาะ
แค่ ใช่ ค่ะ
แล้วตอนของ
น่าเขาน่า จะเป็นรอบ
ค่ะเออ ตอนของมายอะก็แบบส่งเอกสารไปก่อนเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วแล้วเขาก็ค่อยเรียกใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะรอบรอบนี้ให้ส่งแค่เรซูเม่หรือเปล่าคะโค้ชของหนูมีส่งเรซูเม่กับรูปถ่ายแค่เนี้ยค่ะทางเมล
น่าจะเหมือน
เหมือนกัน
อืม
กัน
เหมือนกันค่อนข้างเหมือนกันใช่เหมือนกันรอบนี้ก็ส่งประมาณนี้เหมือนกัน
น่าจะเหมือน อืม ใช่ค่ะประมาณนี้แล้วเขาก็โทรมาแล้วก็อ่าพอ
อ่า
pre-screen เสร็จเขาก็จะเรียกเข้าไปสับเป็น final นะคะก็คือเข้าไปตัวต่อตัวกับกรรมการเหมือนที่พี่เดียบอกเลยค่ะของของไมค์ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันต่อคน
อืม
<laughs> สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
เขาก็คุยแบบคุยคุยไปเรื่อยเหมือนเหมือนชวนคุยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกไม่ตื่นเต้น
เออ
<laughs> ไม่กดดันใช่ก็เลยแบบว่าตอบได้แบบ smooth มากเพราะว่าเขาถามแบบ ถามเรื่องเรื่องในชีวิตเราอย่างเงี้ยเลยค่ะตามเรซูเม่อย่างเงี้ยค่ะโค้ชของไมค์มีอ่าประสบการณ์เป็น บี เอ ค่ะ Beauty Advisor เขาก็เลยให้ role play เป็น Beauty Advisor <laughs> ให้แบบว่าเขาเข้ามาซื้อ skincare เราให้เราแบบ convince เขายังไงก็ได้ให้เขาแบบว่า ซื้อผลิตภัณฑ์เราให้ได้ค่ะ <laughs> สนุกดี
อ๋อ
แต่รุ่นรุ่นไม
เออ
role play กันเกือบทุกคนเลยค่ะเห็นเห็นเพื่อนบอกเหมือนกัน <laughs> ใช่
อ๋อ โอเคเนาะอ่าเพราะฉะนั้นใครที่สมัครรอบนี้นะคะชัดๆเลยนะที่หนูจะต้องเตรียมไปนะคะคือการสัมภาษณ์อ่ะจะเป็นลักษณะของแบบเอ่อสัมภาษณ์เดี่ยวเนาะแล้วก็อาจจะเจอสัมภาษณ์สองรอบถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะก็จะมีพี pre-screen เป็นถามแบบสั้นๆหนึ่งรอบเลยค่ะโค้ช
เนาะเออและ อื ม เนาะแล้วก็อาจจะเจอ role play ด้วยก็ได้
ดูดูกรรมการจะชอบ
จะชอบ role play
โอเค
เพราะว่าเห็นเพื่อนๆก็โดน role play หลายคนเลย
เนาะอ่ะแล้วก็
เขาอาจจะแบบ สนุกสนุก
ถ้าใครที่เป็น ex crew มาก่อนนะเนาะอย่างที่ที่เดียบอกนะคะถ้า ex crew มาก่อนเขาก็อาจจะถามเจาะเนาะในเรื่องประสบการณ์ของ ex crew เพราะฉะนั้นเตรียมมาด้วยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีเพื่อนๆถามมาค่ะว่าตอนไปสัมภาษณ์เนี่ยทั้งน้องเจเจปณิสลาไม่รู้เดียรู้จักป่ะน้องเจวิงสิบห้า เจเป็นวิงด้วยเป็นลูกเรือเก่าเนี่ยนะคะมีเจกับออมเขาถามว่าเขาขอดูผลโทอีกไหมวันที่สัมภาษณ์อ่ะต้องเอาผลโทอีกจริงไปให้เขาดูไหม
อ๋อ
เอาไปค่ะเอาไป
เอาไปค่ะ
รอบใหม่เอาไปค่ะ
เออเอาไปนะคะผลโทอีกตัวจริง
แล้วเขาแล้วเขาเอาด้วยนะคะหมายถึงผลโทอีกตัวจริงเขาขอด้วยเขาเอาไปเลยโค้ช
ใช่ เขาเอาไปเลย
เอาเหรอ
ใช่
ใช่
แล้วตอนนั้นไมก็แบบอ้าวหนูมีอันเดียว
เอองั้นเอาเอา
แต่ว่าจริงๆใช้อารีปินได้นะคะถ้าเป็นตัวจริงที่เป็นรีปินใช้ได้
ใช่ใช่ขอรีพินก็ได้
อ๋อ อ่างั้น
แต่เขาไม่เอาแบบถ่ายเอกสารเขาขอแบบของจริงเขาจะดูของจริงเท่านั้นแล้วเอาไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
อ๋องั้น
งงเหมือนกัน
เออใครที่ผลคะแนนโทอีกเนาะนะคะไม่ต้องเอาตัวจริงอันที่เป็นมีหน้าเราอะนะคะเออคือเอาไปเผื่อเนาะแต่ว่าก็ไปขอ reprint เอาไว้ด้วยอัน reprint มันจะเป็นอันที่ไม่มีหน้าเราเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะอืมนะคะก็คือถ้าเขาขอก็เอาอัน reprint ไปให้เขา
ใช่ <laughs> ถ้ายื่นของจริงเขาเอาเลยนะ
อืม ใช่เขาเอาไปเลย
เขาเอาเลย
เออเก็บไว้เก็บ
ไม่คืนเรา
เก็บไว้เก็บไว้นะแล้วก็อย่างตอนรอบของไมค์อะค่ะผ่านกันเยอะไหมคะคนไทยผ่านเยอะไหมคะ
ค่ะ เออ batch ไมมีประมาณสามสิบกว่าคนค่ะโค้ชที่ไปด้วยกัน ใช่แต่ก็แบ่งแบ่งไปสองรอบเหมือนพี่เดียแต่ว่าก็คือ
อืม
train ด้วยกันอยู่ดีค่ะแต่ว่าบินบินสองรอบ
ลูกเรืออาเจมีทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
ถ้าล่าสุดตอนที่ช่วงที่ใกล้ๆจะออกอะค่ะมีไม่ถึงพันคนนะคะ
อ๋อ
ไม่เยอะไม่เยอะค่ะ
ใช่เลยจะเห็นหน้ากันบ่อยอะค่ะโค้ชเดินแบบ
ใช่
ผ่านในแบบที่ train อะไรเงี้ยก็แบบ
เป็น center อืม
คุ้นๆกันเลย <laughs> เป็นจอร์แดนเนาะพี่เดียเป็นคนจอร์แดน่
ใช majority ถ้าเป็นลูกเรือต่างชาติก็เป็นลูกเรือไทยแล้วค่ะ
อืม
ใช่
อืม
ลูกเรือไทยเยอะสุดรองจากจอร์แดเนียน
อืม
อ่าไทยมาเฟีย
ใช่
ใช่
ไทยมาเฟียที่แท้ทรู
<laughs>
<laughs> คนไทยอยู่ที่ไหนใครก็ชอบเนอะกาตาร์ก็ชอบเราอีเคก็ชอบเราอ่ะก็เราสวย
เออ
ใช่เหรอโค้ชมันก็ธรรมดา
อืม
จะเสริมนิดนึงค่ะโค้ช process มันจะเร็วมากนะคะหลังจากที่
อ่ะ
ใช่ใช่
สัมภาษณ์วันนั้นเลยอ่ะวันนั้นตอนเย็นรู้ผลเลยค่ะเขาโทรมาแจ้ง
ใช่รู้หมดเลย ใช่เหมือนกัน <laughs> ของไม้ก็โทร
อืม <laughs> เร็วมากค่ะ
เร็วมากแบบตัดสินใจรวดเร็วมากไม่ปรึกษาหารือใครทั้งนั้น
ใช่ กรีดไม่ทันเลยอ่ะ
เหรอไม่
ใช่ไมค์กรีดอยู่กลางพารากอน
อ๋อเหรอ จริง
เดินพารากอนแล้วเขาก็โทรมาอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง ได้แล้วอืม
หนูก็ตกใจอะไรนะคะได้แล้วค่ะอ๋อ กรี๊ด
ถามกลับเขาไปด้วยค่ะว่าแบบนี่คือนี่คือได้แล้วเหรอคะอย่าง
ใช่ใช่นี่คือแบบว่าแน่นอนเหรอคะ
อืม อืมไม่มั่นใจคือเดี๋ยวสัมภาษณ์ตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ
เออเออ
ห้าโมงเย็นโทรมาแล้วอะ
อืม
เร็วมาก
เฮ้ยรีบมาก
เฮ้ย รีบ
<laughs>
แล้วแบบแล้วแล้วแบบ
มากของไม้บ่ายสามได้สองทุ่ม
อืม <laughs> อย่างเงี้ยโอ้ยเร็วมาก
อ๋อ แล้วคือ process ก็คือมีสัมภาษณ์สองอันแล้วก็ไม่ต้องมีข้อทรงข้อสอบไม่ต้องมีกรุ๊ปไม่มีอะไรยังไงอีก
ใช่ ไม่มีค่ะเพราะว่าเขาเอาคะแนนโทอีกเราไปเลย
ไม่มีค่ะ ใช่
ใช
เลิศมากค่ะ
่
เลิศมาก
แล้วหลังจากที่ได้คอว่าผ่านนะคะหลังจากนั้นนานไหมกว่าจะได้ไป train นานไหม
ของไม้นานมากพี่เดียนานไหม
ถ้าไม่ปลายเมษาก็พฤษภาค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปประมาณช่วงปลายมีนามิถุนา แค่ประมาณแบบเดือนหนึ่งใช่แต่ว่าคือกลุ่มอันนี้คือเดี๋ยวไปกลุ่มสองนะจริงๆจะ
อุ้ยเร็วมา ก
อ่า
มีกลุ่มที่หนึ่งอ่ะไปก่อนตั้งแต่ประมาณ
อืม
ปลายพฤษภามั้งคะประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าเราสัมภาษณ์รอบเดียวกันเลยนะแต่ว่า
อุ้ยเร็วมาก
เออเออเออ
ไปก่อนล่วงหน้านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เร็วมากเลย
เร็วมากเร็วมากรุ่นพี่เร็วมาก
รอบไม้คือเช้า
จัดกับจัดกระเป๋าทันไหมเนี่ยเขาให้ให้น้ำหนักไปกี่โล
อืม รู้สึกจะกระเป๋าไปสามใบอยู่นะคะ
โอ้สามใบก็เยอะอยู่เด้
อืม
คนไปส่งเยอะมากแก๊ง
อ
Skycoachmam เนี่ยคือไปส่งเยอะมาก
<laughs> ไปปั้นไปปั้นอะไรพวกอย่างนั้นใช่ไหม
บ้านนี้แบบไปส่งเยอะ อบอุ่นมาก
บ้านนี้อบอุ่นตลอด
ใช่ใช่ ไม่น่าถึงร้อยนะคะรู้สึกจะไม่ถึงหกสิบมั้งคะ
อ๋อเหรอเป็นหลักสิบใช่ไหม
ก็ก็หกสิบก็อาจจะกระเป๋าใบละสามสิบอย่างนี้เนาะแล้วก็กระเป๋าเล็ก
อ๋อ
เครื่อง carry-on ประมาณนี้ค่ะ
เออ
อืม
อืม
เอ็นดูเอ็นดูเนาะ
ใช่ใช่ประมาณ
เนี่ยน้องบินเอ่อมีคนถามกันแล้วนะคะว่าแล้วเออเหมือนประมาณว่าแบบ route บินเอออ่ะ
<laughs>
route บินนะให้ route บินคนไทยได้บินที่ไหนกันบ้าง
รถบิน ค่ะ
อ่า route บินเป็นไงบ้างคะเนี่ยคนคนไทยได้บินทุก route เลยไหมคะอ่า
ทุกรูททุกรูทเลยค่ะทุกทุกรูทที่เขาบินกันก็คือเราไม่ได้มีแบ่งว่าใครจะไม่ได้บินรูทไหนก็คือได้ทุกรูทแต่ว่าอาจจะมีบางรูทที่แบบ
อืม
เออถ้าถ้ามีปัญหาอย่างช่วงก่อนหน้านี้ค่ะจะมีอาจจะมีพวกไฟที่เป็นซาอุเนาะเขาอาจจะไม่ได้ให้คนไทยบินขนาดนั้นช่วงที่แบบอาจจะมีเรื่องมีราวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ่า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 คือคนไทยแบบแบบเพราะรู้ใช่ไหมคนไทยกับซาอุเนาะเออแต่ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคนไทยเออตอนนี้เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่า <laughs> อ่า ตอนนี้เขาเปิดแล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะใช่
เออคนไทยก็อาจจะได้บินไปซาอุแต่
ที่เหลือ
flight ไปซาอุก็จะเป็น turnaround แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันไม่ไกลแค่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะ
อืม อืม เนาะเพราะฉะนั้น
อืม
route บินก็คือมีเป็น route แบบได้เลโอเวอร์ด้วยไหมคะ
มีค่ะ มีเลโอเวอร์มีทั้งสั้นทั้งยาวมี
มีเลโอเวอร์ อ่าเลเวอร์อ่ะนะเพราะฉะนั้นบินของ Royal Jordanian นะ Turnaround มันมีอยู่แล้วบินแถว Gulf Area บินเนาะบินปะบินรอบอ่าวมีเยอะมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว มีเยอะด้วยค่ะ ค่ะ
นะอ่ะแต่ก็จะมีเลโอเวอร์ด้วย นะคะเลโอเวอร์มีทั้งสั้นและยาวนะอ่ะเลโอเวอร์ที่ไหนบ้างไหน
ใช่ ใช่ ลอนดอนค่ะลอนดอนมีแน่นอน
อ่าลอนดอนอยู่อยู่อยู่นานเท่าไหร่ไปลอนดอนเลโอเวอร์
<laughs> อยู่แค่ ก็แค่คืนเดียวอะค่ะ
ก็วันหนึ่งปกติก็เท่าอีเคปกติเนาะวันหนึ่ง
คืนเดียวใช่ ใช่ใช่เท่าเท่ากับทุกที่ค่ะ
อืมอ่าแล้วแล้ว
ประมาณวันหนึ่ง
route ยาวๆที่ไหนคะ
route ยาวๆจะมีอเมริกาค่ะ จะมียู
อืม
เอสยู เอส จริงๆก็จะมีประมาณสามที่อะค่ะก็จะมีนิวยอร์กชิคาโกแล้วก็ดีทรอยต์
อ๋อ ยาวนี่คือ
แล้วแต่
ยาวกี่นิ้ว
ยัง
ไม่ใช่ยาวกี่วัน
ไม่ไปละ <laughs> จริงๆอะค่ะ normal คือแบบมันก็จะประมาณคืนหนึ่ง นอนคืนหนึ่งแต่ว่าบางทีมันพอเป็นหน้าหนาวพอเป็น
อ่ะ อืม
winter อย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะสองคืนสามคืนแต่ถ้าดีทรอยต์อะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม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 
flight ที่จะเป็น บางถ้าช่วงบางช่วงมันจะเป็น flight ที่ต่อจากแคนาดาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราไปนอนก็อาจจะได้ สามคืนอะไรประมาณนี้ค่ะสามคืนสี่คืนก็มี
โอ้ วิสามสี่คืนนอนนานนะ
มีมี ช่วง winter บางทีจะมีได้นอนนานค่ะมี
อ๋อ
แล้วก็มี route มอนทรีออลค่ะมอนทรีออลแคนาดา แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้เขาเพิ่งเปิดเขาเพิ่งเปิดไปล่าสุดเลยโตลอนโตค่ะ
โอ้
อันนี้อันนี้เอาไปตอบกรรมการได้เขาเพิ่งเปิด route โตลอนโต
อ่า mark เลยนะจ๊ะพี่เดียใบให้แล้วนะจ๊ะ
ใช่ใช่
mark เลยนะจ๊ะ route ใหม่ที่เพิ่งเปิดเนาะโตรอนโต
ใช่ค่ะ
นะคะบินไปโตรอนโตก็ไปดูไอ้นี่ได้น้ำตกไนแองการา
ไปมาแล้ว <laughs> อย่างมอนทรีออลอะค่ะก็ก็ได้ถ้าไปถ้าได้ไปก็นอนหลายคืนเหมือนกันค่ะ สามคืนอย่างเงี้ยค่ะมี
อืม อ่านะเพราะฉะนั้น route บินก็มียุโรปมีอเมริกาใช่ไหมคะที่ได้เลโอเวอร์
ค่ะ ใช่มีไฟไทยค่ะได้กลับไทยค่อนข้างไฟไทยมีจริงๆไฟไทยมีทุกวันค่ะ
เนาะ อืม
แต่ไม่แต่ตอนนี้เขายังเหมือนจะยังไม่ไม่มีไฟไทยอะค่ะช่วงโควิดอะไรอะไรมันก็แบบหายไปหลายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะรีซูมแล้วมะเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเขากลับมารับลูกเรือไทยคิดว่ายังไงเดี๋ยวต้องรีซูมแล้วค่ะอืม
ใช่เนาะถ้าเขากลับมารับลูกเรือไทยแปลว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมีมี
<laughs>
flight บินกลับมาไทย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาบินกลับมาไทยเขาก็จะต้องมีลูกเรือคนไทยเนาะ
ใช่
เออส่วนว่าเราอ่ะจะได้ไหมอันนี้อยู่ที่แต้มบุญ
<laughs> แต้มบุญแต้มบุญใช่ค่ะคืออย่างช่วงแรกๆอะค่ะคือด้วยความที่ก่อนหน้านั้นอะเนาะเขาใช้
<laughs>
เอ่อตอนที่เดียไปครั้งแรกเลย
เออเออ
ตอนนั้นเขาใช้เครื่องสามสามศูนย์นะคะโค้ดบินกลับไทยแล้วเราอะไม่ได้ train สามสาม เราก็จะไม่ได้กลับไทยเลยแต่ว่าพอตอนหลังก็คือไม่มีสามสามและใช้เจ็ดแปดเจ็ดก็คือมีทุกเดือน
อืม อืม
ก็บางเดือนก็มีสองสองรอบก็มีค่ะ
เห็นไหมนะเพราะมีมีน้องเจถามมาว่าเขาบินมีเครื่องบินเอ่อ
อืม ใช่ใช่มีค่ะ
เอ่อ fleet ไหน type ไหนบ้างเนาะมีสามสามศูนย์เนาะ
ฟรีนะคะ เออสามสามตอนนี้ไม่มีอะค่ะตอนนี้เหลือสามสองศูนย์ Family ค่ะ
อ่านะมีสามสองศูนย์นะคะ
ค่ะแล้วก็มีเจ็ดแปดเจ็ดค่ะแล้วก็มี Embraer
อุ้ยข้อมูลลึกมากวันนี้
อืม
เนาะข้อมูลดีไหมอืมอ๋อมีน้องณัฐมนต์บอกว่าข้อมูลดีมากค่ะวันนี้นั่งหาข้อมูลทั้งวัน
<laughs>
<laughs> มันหายาก
หายากมากค่ะหาตอนไมค์สัมไม่เจออะไรเลย
อ่ะ
ตอนรุ่นพี่ก็ไม่เจอค่ะ
ใช่ถามโค้ชอย่างเดียว
แต่โชคดีเนาะที่คำถามที่เขาถามมันก็เป็นคำถามที่เราเรียนอยู่แล้วป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ก็เลยตอบได้ไปแบบ
เออ
มันเร่งด่วนมากเขาเรียกหนูไปพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะโค้ชแล้วแบบโทรมาดึกมากสองทุ่มแบบพรุ่งนี้ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยหนูก็อุ้ย จะทันไหมอ่ะก็ไปไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยไปค่ะ
ไป
<laughs> ไป ไปกันนะ
สู้มากอ่ะน้ำเพชรบอกว่าเออตอนพี่ๆไปสัมภาษณ์คนไปเยอะไหม เห็นเปิดรับสมัครแค่สามวันเอง
เรียกเขาเรียกน่าจะเรียกเป็นรอบนะคะเป็นเวลาใช่ใช่ค่ะ
รอบ อืม
ก็เลยไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่ของของรอบใหม่นะคะเลยประมาณนั้น
อืมแต่เขาก็รับไปไม่เยอะเลยนะรับไปแบบสามสิบคนเองเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่
เออเพราะฉะนั้นก็ถือว่าละเออแข่งขันก็สูงอยู่
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนรอบเดียวค่ะมันจะเป็นวันสัมภาษณ์วันเดียวกับ
<laughs>
เหมือนวันสัมภาษณ์วันที่สองอะค่ะเป็นวันเดียวกับเอทิฮัดเอ้ยเอมิเรตหรืออะไรเงี้ยคนก็เลยไปเอมิเรตเยอะเหมือนกัน
อ๋อเหรอ นี่ถามว่า train กี่เดือนคะ
เออแพนเขาประมาณสามค่ะโค้ชของของตอนที่เขาบอกมา คือสายนี้
อ๋อเหรอ
train นานนิดนึง <laughs> แต่ไม่รู้ตอนนี้เขาป้รับหรือยังอะค่ะแต่ตอนที่เขาบอกอ่า
โอ
batch ไมประมาณค่ะประมาณสองถึงสามเดือนเนี่ยค่ะ
เฮ้ยเอ้ยสามเดือนถือว่า train นานนะถ้าเทียบสำหรับแอร์แขกอ่ะ
ใช่
น้องไป train ตอนรอมฎอนด้วยปะคะใช่ปะติดรอมฎอนปะ
เออใช่ค่ะพี่เดียใช่เกือบเกือบ
เกือบเกือบรอมฎอน
แล้วก็ชนรอมฎอนด้วย
อ๋อรอมฎอนก็คือเทศเทศเป็นช่วงแบบถือศีลอดนะคะเป็นช่วง
อาจจะ
ใช่
พิธีถือศีลอด
แล้วเดี๋ยวเขาก็หยุดยาวอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะนานตอนเพราะอันนั้นด้วยไม่แน่ใจ
ใช่ใช่
อ๋อเนาะคือรอมฎอนสำหรับเออชาวมุสลิมอะค่ะที่เขาจะถือศีลอดแล้วก็พอพอช่วงสุดท้ายปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะพอหมดปุ๊บนะคะเขาก็จะมีแบบเป็นที่เขาจะเรียกว่าอีด
หยุดยาว ใช่
เออก็คือเขาจะเป็นวันหยุดที่แบบจะไปเที่ยวอืม
อ่า
เนาะของไมค์ก็เลยจะ train นานเนาะ
ใช่ค่ะ
นานมาก
เขาอาจจะ plan ไว้นานเพราะว่าติดอันนี้ด้วย
เอออยู่นู่นต่ออีกกี่เดือนกว่าเขาจะให้กลับมานี่
อุ๊ย
อืม
นานอยู่อะโค้ชสี่ห้าเดือนได้เลยค่ะแต่เขาก็ให้เงินเดือนทุกเดือนนะคะแต่ว่า
อืม
อยู่เฉยๆ
อยู่เฉย
<laughs> เฉย
เราก็มีปาร์ตี้กัน
ๆใช่แต่เขาดูแลดีที่แบบว่าเออยังให้เงินเดือนเราอยู่
ๆอ๋อเหรอ
<laughs> ให้เราอยู่เฉย
เออ ถามกันมาได้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากเตรียมตัวนะคะโค้ชมีคอร์สนะคะอ่า intensive ของ Royal Jordanian นะติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ